สวัสดีนะครับผม วันนี้ผมจะมา พามาทำความเข้าใจกับ ผ้าเบรกกินไม่เต็มจานนะครับผมนะคือผ้าเบรคกินไม่เต็มจานเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ มาดูครับ เพราะว่ามัน คือความหมาย ของผมกับความหมายของพี่ที่มาติด ดิสเบรกเนี่ยจะไม่ค่อยตรงกันนะครับผมนะ คือความหมายของผมเนี่ย กินเต็มขอบจาน เต็มขอบจานเดี๋ยวจะให้ดูนะ กินเต็มขอบจานก็ ต้องให้มันกินเต็มขอบด้านนอกนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ของเดิมเป็นล้อของ เป็นจานของ คลิกนะครับคลิกของจาน190อะล้อหน้านะครับ คือปกติของเดิมโรงงานเขาเนี่ยมันจะ กินลงมาหน่อยนึงนะ ประมาณ1มิลนะครับผม เขาจะทำให้มันกินลงมาประมาณ1มิลนะเลยลงจานลงมานะ เวลาผ้าเบรกมันกินลงไปเนี่ย เราก็จะไม่รู้เนี่ยนะ เราก็จะไม่รู้ว่า จานเบรกเราบางเหลือแค่ไหนนะด้านในนะด้านเนี้ยเราจะไม่รู้เลยว่ามันบางแค่ไหนถ้าเราไม่มองตรงรูนะครับ นี่นะแต่ว่าของผมเนี่ยกินให้มันจับตรงขอบเนี่ยขอบบนเลยนะถ้ามันสึกมันก็จะสึกเหมือนกันกับ ด้านนี้เลยนะครับผมนี่นะ คือเต็มขอบจานแบบที่พี่ว่าเนี่ยคือหมายความว่าอยากจะ ให้มันเต็ม นะ ให้มันเต็มหมดเลยลงมาจากบนเนี่ยถึงแผ่นล่างเลยใช่ไหมนะครับเนี่ยตามที่เป็นแผ่นมาใช่ไหม แบบนี้นะครับที่ความหมายของพี่ๆที่ถามผมมาว่าทำไม ผ้าเบรกกินไม่เต็มจานนะครับ นะ คือความหมายของมัน มันไม่ยากเลยครับผมมันไม่ยากเลยนะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ผ้าเบรกเนี่ยมันมีหลายแบบนะครับแต่ผมเอาหยิบมาสัก 3-4 แบบ 3-4 แบบนะ อันเนี้ย นี่นะ อันนี้เป็นของ โซนิกนะครับโซนิกนะ ของโซนิกล้อหลังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูด้านในรอบหนึ่งเนาะเดี๋ยวให้ยกให้ดูก่อน นี่โซนิกด้านหน้านะ อันนี้ก็เป็นของ เวฟ125นะครับ นี่นะ คือด้านล่างความกว้างเนี่ยความกว้างเนี่ยมันจะ ไม่เท่ากันใช่ไหม แต่ว่าด้านบนในการติดตั้งเบรกเนี่ย ด้านบนขอบจานเนี่ยตรงนี้นะสันบนเนี่ยนะ ในการติดตั้งเนี่ยก็จะติดตั้งเหมือนกันคือให้มันกินขอบบนนะครับผมเดี๋ยว เนี่ยเราให้ดูนะ นี่ เนี่ยก็จะให้มันอยู่ประมาณเดี๋ยวให้เจอกล้องก่อน นี่นะ เนี่ยให้มันอยู่แบบนี้นะครับ พอแบบมันอยู่แบบนี้เสร็จน่ะ มันก็จะกิน ได้แค่นี้นะครับนี่นะอันนี้คือขอบบนแล้วนะดูดีๆอาจจะจับไม่ถนัดนะเนี่ย แตะขอบบนนะครับแล้วก็มาดูด้านข้าง นี่นะครับนี่คือ เต็มขอบจานด้านบนนะครับผม ให้มันกินเต็มขอบจานด้านบนนะอันนี้คือผ้าเบรก ที่ผมใช้อยู่คือของเวฟ125นะครับผมนะ เวฟ125แล้วก็โซนิกด้านหน้าเวฟ100แล้วก็ MSX นะครับแล้วก็ CBR นะครับใช้ผ้าเบรกตัวเดียวกันนะครับผมนะ CBR 150อ่ะนะใช้ผ้าเบรกตัวนี้นะ ล้อหน้านะครับล้อหน้า ต่อมาเดี๋ยวมาดูของโซนิกกันบ้างนะโซนิกเนี่ยมันจะถึงไหนไม่รู้ ของเวฟ125เนี่ยมันจะ ถึงตรงนี้นะ มาดูของโซนิกเนี่ย มันก็จะใหญ่นะ ในการติดตั้งเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับ นี่เลย ก็ ขอบจาน ด้านบนเหมือนกันนะครับสันเหลี่ยมด้านบนเนี่ย แล้วก็ให้มันกินเต็มขอบจานเหมือนกันนะครับ นี่นะ เราเล็งก่อน อาจจะไม่เห็นกล่องนะ ขอบจานด้านบน นะ นี่ขอบจานด้านบนแล้วนะ เดี๋ยวพี่มาดู ด้านหน้าบ้างนะ เห็นไหม นะครับ มันจะเลื่อนแล้วเดี๋ยว จะจับไปดีก่อน ขอบจานด้านบนแล้วก็ พี่ดู นะครับเนี่ยอันนี้ของโซนิกเนี่ยผ้าเบรกมันจะ ใหญ่นะครับผมแล้วก็มันจะลงถึงพื้น เลยแหละถึงพื้นเนี่ย เหลี่ยมเนี่ยเหลี่ยมที่เป็นสันอยู่เนี่ยนะครับ โดนหมดเลยนะครับก็คือมันจะผ้าเบรกเนี่ยมันจะกินไปหมดเลยมาหน้าสัมผัสมันก็จะ โดนกินไปจนหมดก็เลยเหมือนว่ากินเต็มจานนะครับ ไม่ใช่อะไรเพราะเป็นเพราะปั๊มเขาใหญ่นะครับปั๊มใหญ่มันก็ใส่ได้ผ้าเบรกใหญ่ๆมันก็ใส่ได้มันก็กินได้นะครับแต่ว่าปั๊มที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันเป็นปั๊ม เล็กขนาดกลางนะไม่ได้เล็กมากเท่าไหร่ก็คือมันสามารถที่จะ เข้าได้กับ ทุกล้อนะครับผมทุกล้อนะแล้วก็ ใส่ได้กับทุกอาร์มนะครับผมเนี่ยนะปั๊มนี้ใส่ได้กับทุกอาร์มนะครับ อาร์ม ตั้งแต่ PCX 125 ถึงPCX 150 ปี 2017 นะใส่ได้สบายล้อที่แคบๆอ่ะใส่ได้หมดนะครับผมนี่นะ ใส่ได้หมด แล้วก็ไอ้ ปั๊มใหญ่ๆเนี่ยอย่างปั๊มใหญ่ๆอย่างผ้าเบรกใหญ่ๆอย่างADV Forza เนี่ยมันจะใส่ไม่ได้นะพวก 2017 พวก PCX 125 ถึง 2017 เนี่ยมันจะใส่เข้าไม่ได้เพราะว่าอะไรพื้นที่ช่วงอาร์มมันแคบมันสั้นนะมันใส่ไม่ได้ถ้าพี่อยากใส่ปั๊มใหญ่พี่ต้องอะไรไง ถ้าพี่อยากใส่ปั๊มใหญ่พี่ต้อง เปลี่ยนอาร์มใหม่เปลี่ยนอาร์มรุ่นใหม่ใส่เพราะว่าอาร์มรุ่นใหม่มันจะมีความกว้างออกมาจากล้อเยอะนะครับมันใส่ปั๊มใหญ่ใส่ปั๊มใหญ่ใส่ได้นะครับอันนี้ใส่คือปั๊มเนี่ย ผมลองมาหลายปั๊มแล้วนะครับตั้งแต่ปั๊มเวฟ 110i แล้วก็ปั๊มอะไรเนี่ยมันจะไม่พอดีแล้วก็มันไม่ค่อยโอเคในการติดตั้งนะ ผมว่าผมถนัดตัวนี้มากกว่าแล้วก็การติดตั้งนี่ชัวร์มากๆนะครับแล้วก็ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะแต่ว่าถ้าเป็นตัวเวฟ 110นั่นผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะมัน ลองแล้วนะครับลองมาเยอะแล้วของเทียมของแท้ลองมาหมดแล้วคือว่ามันไม่ค่อยโอเคนะครับมัน ทำไปอาจจะมีปัญหาในอนาคตนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้เนี่ย ทำไปนะครับ อนาคตแทบจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมนะ เดี๋ยวต่อมานะครับผมพามาดูผ้าเบรกของ เวฟ 110i นะ เวฟ 110i เดี๋ยวมาเทียบกันก่อนนะ เนี่ยเวฟ 110i กับเวฟ 125 นะครับ ดูด้านนี้ นี่ บางทีพี่ ทักมาเขียนมาบอกโทรมาถามก็ อธิบายไปพี่ หลายท่านไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจ อาจจะเป็นไม่ใช่ว่าเป็นคนเดียวนะที่เขามาถามผมนะมีหลายคนนะครับสงสัยว่าพี่ทำไมมัน ผ้าเบรกกินไม่เต็มจานนะเป็นคำถามที่แบบ ผมก็งงนะครับทำไมผ้าเบรกกินไม่เต็มจานนะครับผมนะ อันนี้เนี่ย 110i เนี่ยมันจะมีความหนากว่าเยอะนะเนี่ยดูได้เลยเนี่ย มันจะลงมาถึงพื้นเหมือนของโซนิกเลยนะครับ แต่ว่าพื้นที่มันจะ แคบกว่าปะ ใช่ไหม เนี่ย พื้นที่มันจะแคบกว่านะครับเนี่ยนะของเวฟ 110i กับเวฟ 125 นะเวฟ 125มันเล็กก็จริงแต่ว่ามันยาวนะครับนะ นี่เวฟ 110i กับโซนิกดูกับโซนิก เท่ากันไหม หน้าเท่ากันนะครับผมเท่ากันนะครับเดี๋ยวผมมาเทียบกับของ ADV บ้างนะ Forza ADV พวกเนี้ยนะ เอาเวฟ 110i ก่อนเนี่ย เท่ากันไหม เท่ากันแล้วก็ระยะความยาวเนี่ยก็น่าจะใกล้เคียงกัน ADV ยาวกว่าหน่อยนึงนะครับผม มันจะถึงพื้นอ่ะมันจะลงถึงพื้นเยอะกว่านะครับ เดี๋ยวมาเทียบกับ ADV กับ 125 บ้างนะเนี่ย มันก็จะต่างกันเยอะนะครับมันจะต่างกันเยอะ แต่หลักๆคือหลักการเดียวกันคือ ทำให้มันกินเต็มขอบจานด้านบนนะครับเนี่ยการติดตั้งผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายคือ นะ ของผมคือ เล็งด้านบนเหมือนเดิมนะครับเนี่ยนะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจับให้ดูนะว่ามันจะ เป็นยังไง เนี่ยกินเต็มขอบจานนะครับผมด้านบนนะเดี๋ยวดูด้าน ข้างกันบ้างนะนี่นะ เนี่ยมันก็จะถึงพื้นนะครับถึงพื้นที่พี่ต้องการเลยนะผ้าเบรกใหญ่ๆแต่ว่าผ้าเบรก ปั๊มเนี่ยมันจะไม่สามารถเข้ารถพี่ได้เป็นบางคันนะครับบางคันก็เข้าได้นะ พื้นที่มันแคบนะครับกับอาร์มเดิมแต่ว่าถ้าพี่อยากใส่ปั๊มใหญ่ๆแบบของ Forza ADV หรือว่าคลิก160เนี่ยพี่ต้องเปลี่ยนอาร์มนะครับผมพี่ต้องเปลี่ยนอาร์มใส่อาร์ม ที่มันกว้างๆนะครับที่ไม่สามารถที่ตัวปั๊มเนี่ยจะไม่ไปติดก้านล้อแม็กได้นะครับแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูก่อนว่ามันจะกว้างแค่ไหนนะครับ มาถึงตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมมาดูกันว่าผมเขียนแล้วนะเขียนให้แล้วคือ มันจะมีอันเล็กที่สุดนะครับผมคือ3อันเนี่ยมันจะเท่ากันหมดเลยนะครับ คือไอเนี่ย อันแรกเนี่ยก็จะเป็น อันแรกฝั่งนี้นะก็จะเป็นของ เวฟ 110i นะครับ เวฟ 110i เนี่ยมันจะกินถึงขอบตรงสีน้ำเงินที่ผมขีดไว้นะตรงสันนี่พอดีนะครับ นะอันที่1นะ ต่อมาของ ADV นะครับผมอันนี้อันที่1ของเวฟ 110i นะผ้าเบรกมันจะกินถึงพื้นแบบนี้นะ ต่อมาเป็นของ ADV เนี่ย นะ ADV มันก็จะกินถึงพื้นนะครับแล้วก็ไอตัว PC 160 แล้วก็คลิก160 จะกินถึงแบบนี้นะกินถึงขอบนี้นะวันนี้ผมเขียนเลยนะครับมันจะเท่ากันกับ เวฟ 110i นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น เวฟ125นะครับเนี่ย เวฟ125ก็จะเนี่ยตรงร่องที่มันเหลือนี่แหละคือมันไม่ถึงนะครับคือพื้นที่มันแคบกว่านะพื้นที่มันแคบกว่า เนี่ยมันก็จะเล็กกว่าเพื่อนแต่ว่ามันยาว นะครับ จะยาวๆนะอันนี้ผมเขียนขอบมาเลย เป็นอย่างนี้นะแต่ว่าของความเป็นจริงเนี่ยตัวนี้จะของ125เนี่ยยาวกว่าเพื่อนอีกนะ ต่อมาเป็นของโซนิกนะครับด้านหลังนะ ล้อหลังปั๊มใหญ่นะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะ ถึงพื้นเหมือนกันสรุปก็คือถึงเหลี่ยมหมดเลยนะครับ นะยกเว้นของ เวฟ125ที่มันไม่ถึงเหลี่ยมนะครับ เพราะว่ามันมีความจำเป็นที่เราต้องใช้ปั๊ม รุ่นนี้นะครับในการติดตั้งนะครับผม เพื่อความอะไรอะเพื่อความชัวร์แล้วก็ โอกาสที่มีปัญหาจากปั๊มเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับผม โดยมากจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับปั๊มไอตัว125เนี่ยนะใช้ดีนะครับผมใช้ดี ไอตัวปั๊ม ADV เนี่ยมันก็จะเข้าได้เป็นบาง อาร์มแล้วก็เป็นบางล้อนะครับที่มันเข้าได้นะครับถ้าเป็นล้อ PCX ตัว 125 ถึงตัว 2017 เนี่ยมันจะใส่ไม่ได้นะปั๊มใหญ่ๆเนี่ยมันจะติดก้านล้อนะบอกก่อนนะ มันจะติดก้านล้อมันใส่ไม่ได้นะครับ ใส่ได้ต้องลอง spacer ลอง spacer ออกมามันก็ต้อง ทำ อะไรอ่ะมันต้องติดหลายอย่างลอง spacer ออกมาจานก็จะมาเบียด arm นะครับผมนึกออกไหมจานก็จะมาเบียด arm ถ้าเป็นพวก PCX ตัว150ตัว 2017 อะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็ตัว 110i นะลองใช้แล้วนะครับลองใช้มาเยอะแล้วนะ ไม่โอเคนะครับไม่โอเค นะสำหรับผมนะไม่โอเคแล้วก็ เวลาไปติดตั้งเวลาจะไปเชื่อมงานพวกเนี้ยมันจะจับตำแหน่ง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ บอกเลยไม่ค่อยดีนะฮะ คนที่เก่งกว่าอาจจะทำได้อยู่แต่ว่าผมไม่ชอบในงานแก้ในอนาคตนะคือ อยากทำครั้งเดียวเนี่ยคือให้มันจบเลยให้มันใช้งานได้ยาวๆนะครับคือที่เราเลือกไว้แล้วเนี่ย คือหาง่ายแหละหนึ่งปั๊มหาง่ายแล้วก็ ผ้าเบรกนี่ก็หาง่ายนะครับนะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันบ้างนะด้านหน้ากันบ้างนะทีนี้เนี่ย เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับผมนะ เผื่อมีคนถามนะครับเผื่อมีคนถามสมมุติว่า แล้วถ้าผ้าเบรกมันกินไม่เต็มจานเนี่ยเอาลงไปอีกเอาผ้าเบรกลงไปอีกได้ไหมนะครับ เอาผ้าเบรกลงไปแบบนี้อีกได้ไหมนะ ถ้าพี่เอาผ้าเบรกลงมาแบบนี้มันก็จะเป็นสันด้านบนนะครับผมมันจะเป็นสันด้านบนแล้วก็มันจะไป เนี่ยแบบนี้นะสมมุติเอาลงให้มันเต็มขอบด้านล่างนะ ด้านบนมันก็จะเหลือแบบนี้นะครับสำหรับผ้าเบรกตัวนี้นะ แล้วก็ถ้าเอาลงมาแล้วเนี่ย เนี่ยนะเอาลงมาเยอะๆเนี่ยนะ ไอเนี่ยก็จะไปขูดนะครับเดี๋ยวนะให้ดู เนี่ยถ้าพี่เอาปั๊มลงไปจมๆเลยนะให้มันถึงผ้าเบรกให้มันถึงพื้นเนี่ยนะครับ ไอเนี่ยมันจะชนเนี่ยสปริงพวกนี้นะครับ จานเนี่ยมันจะมี เขาทำมาจำกัดอยู่แล้วนะครับพื้นที่เนี่ย คือมันจะเบียดเสียดสีเช็ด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 พี่ขี่ไม่ได้แน่นอนนะครับผม คือเวลาผมวางเนี่ยผมก็จะวางตามผ้าเบรกที่เขาให้มาความสูงเท่านี้มันก็จะห่างอยู่ประมาณมิล2มิลนะครับในการหมุนของจานเนี่ยมันจะไม่ไปเบียดเนี่ยสปริงเนี่ยตัวในนี่นะพี่ สปริงพวกนี้นะครับ นะ ก็ประมาณนี้เนี่ยเอามาฝากนะครับมาฝากบอกนะครับผมคือมีหลายท่านเนี่ยสงสัยมากเลยว่าทำไมผ้าเบรกกินไม่เต็มจานนะดูผ้าเบรก งั้นพี่ก็ดูผ้าเบรกไปเลยนะครับเนี่ยนะ เดี๋ยวเรียงให้ดูนะ นี่นะผ้าเบรก ผ้าเบรกพี่ก็ดูเอานะครับผมเนี่ยนะ นี่เล็กสุดนะครับ ไม้บรรทัด วัดได้เลยนะ เนี่ยความลึกเนี่ยมันจะอยู่ ของ เวฟ125เนี่ย25 มิลนะครับ ความสูงจากขอบจานลงมาเนี่ย25 มิลนะ อันนี้ของโซนิก ความสูงจากขอบจานลงมาเนี่ย32 มิลนะครับผม ของโซนิกล้อหลังนะ32 มิลนะ ของ ADV กันบ้างนะของ ADV ของ PCX 160 คลิก160เนี่ยนะ อันนี้ลงมา3 มิล30 มิลนะครับผม30 มิลนะ เนี่ย30 มิล ไอตัวนี้จะน้อยกว่าตัวของ Sonic Sonic จะลงเยอะกว่านะ อันนี้ของเวฟ 110i นะครับวัดดู อันนี้28 มิล นะครับผม อันนี้วัดได้28 มิลนะ ของเวฟ 110i เวฟ 110i เนี่ย ลงมา28 มิลอันนี้ตัวนี้30 มิลตัวนี้32 มิลตัวนี้25 มิลนะครับ เนี่ยตัวนี้น้อยกว่าเพื่อนนะดู น้อยแต่ว่ามันยาวนะ เนี่ยน้อยแต่มันยาวนะครับ ยาวกว่าเพื่อนสังเกตได้นี่เลย เอาไล่ตามลำดับเลยอ่ะ ถูกแล้วนี่นะนี่ ถูกเลย นี่นะครับไล่ตามลำดับก็คือมันจะมีความยาว มันจะมีความ ยาวที่ต่างกันนะครับผมนี่นะ เดี๋ยวผมจะพามาดูที่รถผมเลยนะครับว่ามันกินแบบไหนนะ ที่รถผมเนี่ยมันก็กินนิดเดียวเพราะว่าผ้าเบรกมันเล็กนะผ้าเบรกมันก็จะเล็กๆเนี่ยนะ นี่นะครับคือ ของผมก็จะกินนิดเดียวเหมือนกันนะครับ มันก็จะ กินไม่ถึงนี่นะ เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่ามัน ผ้าเบรกมันเล็กแค่นี้นะ ผ้าเบรกมันเล็กแค่เนี้ยมันก็กินได้แค่นี้นะครับถ้าผ้าเบรกมันลึกลงมาถึงพื้นมันก็กินถึงพื้นนะครับผม นะ เนี่ยปั๊มรถผมก็ใช้ตัวนี้นะ ตัวนี้ชินนะครับ แต่ว่าของผมเป็นของเทียบนะครับมันไม่ใช่ของแท้นะ ครับมันก็เหมือนกันเพราะมันใช้ผ้าเบรกตัวเดียวกันนะครับผมนะ เนี่ย แล้วก็ด้านบนเนี่ย ด้านบนเนี่ยผมก็เน้นให้มัน กินขอบบนนะครับกินบริเวณขอบ เนี่ยกินบริเวณขอบเนี่ยขอบบนนะครับด้านบนนะครับ ห้ามเลยนะครับคือ เลยลงไปได้นิดหน่อยแต่ว่าอย่าเลยขึ้นนะครับถ้าเลยขึ้นเวลาผ้าเบรกมันหมด มันกินลงไปเนี่ยข้างบนมันจะค้ำกันมันจะค้ำกันแบบนี้นะทำให้เบรกไม่อยู่นะครับนะ เนี่ยถ่ายให้ดู ตรงนี้นะครับตรงบริเวณล้อนะ อาจจะไขข้อสงสัยหลายๆคนนะครับว่า ผ้าเบรกเนี่ย กินไม่เต็มจานนะครับ กินไม่เต็มจานเนี่ยความหมายของผมกับความหมายของพี่อาจจะคนละอย่างนะครับผมความหมายของผมคือกินเต็มจานคือเต็มจานด้านบนนะครับผมด้านบนขอบบนแต่ว่าด้านล่างเนี่ยมันจะกินเท่าไหร่ มันก็แล้วแต่ผ้าเบรกนะครับแล้วแต่ผ้าเบรก ที่โรงงานเขาผลิตมานะครับสมมติว่า ปั๊มเบรกที่เป็นปั๊มใหญ่ๆ ปั๊ม NMAX ปั๊ม NMAX ปั๊มเวฟ 110i หรือว่าปั๊มพอซ่าหรือว่าปั๊ม ADV เนี่ยมันจะกินถึงพื้นนะ มันจะกินถึงประมาณนี้แหละใหญ่หน่อย นะเพราะว่ามัน ผ้าเบรกเขาทำมาลึก ลงมาลึกมัน ผ้าเบรกมันกว้างมันก็กินได้ลึกนะครับผมแต่ว่าของผมเนี่ยผ้าเบรกมัน รุ่นนี้เขาทำมาแคบมันก็ใส่ได้แคบๆนะครับ แต่ว่ามันก็เบรกอยู่เหมือนกันนะครับไม่ได้ต่างกันเลยนะ เหมือนกัน 100% นะครับไม่ได้ต่างกันเลยนะครับเพียงแค่ความใหญ่ในการจับหน้าผ้าเบรกอันนี้คือ มันเล็กแต่เล็กก็จริงแต่ว่ามันยาวนะ จะยาวกว่าแต่ว่าพวก ของเวฟ 110i มันใหญ่จริงแต่ว่ามันสั้น นะมันใหญ่ลงถึงพื้นแต่ว่ามันจะสั้นแค่นี้นะ เหมือนกันกับ ของ Forza ADV หรือ PCX 160 เหมือนกันนะครับมันก็จะ ใหญ่ถึงพื้นนะแต่ว่ามันจะสั้นๆ มันจะไม่ยาวตัวนี้มันจะยาวขนาดนี้นะ มันจะต่างกัน ก็บอกได้ประมาณนี้นะนี่นะ ตอนนี้ผมใส่ข้างเดียวนะข้างนึงผม ถอดออกนะเพราะว่ามันอยู่ดีเกินไปนะครับผมมันอยู่ดีเกินไป ต่อนิดเดียวมัน ปึ๊กเลยนะผมเลยถอดออกนะครับผม นะ โอเคมาทำคลิปให้ดูเพื่อเป็นความเข้าใจนะให้ทุกท่านให้ พี่ๆทุกคนเนี่ยได้เข้าใจว่าไอ ตัวปั๊มเนี่ยนะ มันสามารถ ใส่ได้ เป็นบางคันนะครับสำหรับปั๊มใหญ่นะครับแต่ว่าปั๊มเล็กตัวนี้เนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ยนะครับปั๊มแบบนี้เนี่ย มันสามารถใส่ได้กับ ทุกคันนะครับทุกคันและทุกอาร์มทุกล้อไม่ติดแน่นอนนะตัวนี้ก็จะไม่ติดด้านในก้านล้อแม็กนะครับนี่นะเอาง่ายๆคือมันจะ พ้นหมดนะครับรุ่นนี้นะแต่ว่าตัว 110i เนี่ยพวกเนี้ยเราจะไม่ใช้นะครับไม่ได้ใช้นะครับผมนะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่อะไรอะ ที่เข้ามา ทักทายว่ามันกินไม่เต็มจานนะครับ บางที ตัวผมเองนะรู้อยู่ว่ามันกินลึกไม่ลึกแต่ว่าผมก็ไม่คิดว่าจะได้ทำวิดีโอตัวนี้ออกมาหรอกครับเพราะว่า ผมก็คิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับแต่ว่าเผอิญบางคนเขาไม่เข้าใจนะผมก็ต้องทำวิดีโอออกมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ย ได้เข้าใจตรงกันนะครับว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้เหตุผลมันเป็นแบบนี้ มันไม่ใช่เหตุผลตัวผมที่ผมติดตั้งไปเอ๊ะพี่ทำไมมันกินไม่เต็มจานไม่ใช่นะ มันเป็นเพราะเหตุผลที่ว่า ทางบริษัทที่เขาทำผ้าเบรกเนี่ยเขาทำมาความสูงของผ้าเบรกความลึกของผ้าเบรกเนี่ยไม่เท่ากันนะไม่ใช่เพราะผมนะ อันนี้ถ้าทำผ้าเบรกเนี่ยต้องไปบอก ทางร้านที่ทำผ้าเบรกเนี่ยให้เขาทำมาลึก อะไรอะ เท่าๆกันนะให้มันลึกมาสักประมาณ30มิลซะ ทุกอันซะใช่ไหมมันก็จะจบไปนะครับผมอันนี้เนี่ยเราไม่ใช่เป็นคนทำผ้าเบรกนะครับคือผ้าเบรกเขาทำมาความสูงแค่นี้มันก็จะกินขอบจานได้แค่นี้นะครับทำความสูง ของผ้าเบรกลึกลงหน่อยมันจะกินได้ขนาดนี้นะครับผมมันไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าแต่ละยี่ห้อมันก็จะไม่เท่ากันแล้วก็ของ NMAX นี่ก็จะ เท่าๆกับของ ตัวเวฟ 110i นะ โอเคเนาะคลิปนี้หวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะครับผม คลิปนี้ก็ไปแล้วนะไปแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะครับ